นายยิ้มได้เหนื่อยก็ยอมจะทำให้น้องได้ภูมิใจ คิดว่าไปพอแต่ น้อง อาจจะมีบางวันไม่มีเวลาให้กันแต่พี่นั้นไม่เคยลืมไป ทำเพื่อรักด้วยศักดิ์ศรีเหงื่อที่ไหลในวันนี้เพื่อคนดีได้ภาคภูมิใจ อย่าโกรธเคืองเรื่องเหล่านั้น เธอเท่านั้นที่สำคัญ เธอคือแรงผลักดันให้พี่นั้นทำลงไป อาจดูเย็นชากับเธอ ปล่อยให้เธอต้องเดียวดาย แต่ทำเพื่อสิ่งที่หมายเพื่อเธอนั้นได้ภูมิใจเอ้า ร้องได้ใช่ครับพี่น้องครับรักแล้ว น้องเอ๋ยใจเย็น ให้รู้ให้เห็น สิ่งที่เป็นที่ทำเพื่อใคร ทั้งนั้นทุกอย่าง ก็เพื่อให้เธอน่ายิ้มได้เหนื่อยก็ยอมจะทำให้น้องได้ภูมิใจ คิดว่าไปพอแต่น้อง อย่าโกรธเรื่องเหล่านั้น เธอเท่านั้นที่สำคัญ เธอคือแรงผลักดันให้พี่นั้นทำลงไป อาจโดยเย็นชากับเธอปล่อยให้เธอต้องเดียวดาย แต่ทำเพื่อสิ่งที่หมายเพื่อเธอนั้นได้ภูมิใจเอ้าว่า รักแล้ว น้องเอ๋ย ให้รู้ให้เห็น สิ่งที่เป็นที่ทำเพื่อใคร ทั้งนั้นทุกอย่าง ก็เพื่อให้เธอน่ายิ้มได้เหนื่อยก็ยอมจะทำให้น้องได้ภูมิใจ คิดว่าไม่พอแต่น้อง ขอบคุณมากครับพี่น้องครับขอบคุณเสียงตบมือนะครับ คนมาอีกสักเดียวกับพี่สาว มาจากไหนอะครับ คนนะครับ คนเสียงคนคอนเว้ย สงสัยมากว่าเพื่อนแล้ว
ช่วงใช้จริงเว้ย
ว่าเพื่อนครับ
ว่าคุณค้อนนี่ขยายพันธุ์โดยการแตกนอหรือว่าต่อกิ่งไว้
สงสัยตอนกิ่งกับออกมาเป็นตาเลย
แรงตัวแรงตัว
น่ารักมากเลยคนคอนเป้เลยนี่ปันนี้กันนะครับนะ พี่น้องพร้อมไม้เด็กนี่ก็ทำลาหน่อยให้เต้นแล้ว
ฮะ
ก็อีเต้นยกมือแล่ที่ เห็นไหม คุณบ้านเรานี่ปล้ำเตะเต้นเลยต่อเดียว
แต่ผมว่าไม่อ่านไม่อ่าน
ไอ้ไม่ต้องห่วงต่อเดียวนี่พอว่า
เหรอ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ขึ้นทันทีนี่
ไอ้ร้อยไอ้ร้อยไอ้ร้อย
ต่อเดียวนี่แหละ นะครับนะคนคอนมาแล้วคนคอนมาแล้วก็เซ็ตคนคอนอีกทีครับ เอาเลยหมด สงขลาอย่างไร
คนเดิมดีกว่า
พัทลุง พัทลุงเอามาเฮ้ยย้ำอีกเป็นคนเดิมๆไหมครับ คนตรังบ้านผมมาไหมคนตรัง มาแล้วนะตรังกับผมมาคนใต้ คนอีสาน ไม่บอกมาว่าคนบ้านเราแล้ว
ฮะ
มาว่าคนบ้านเราแล้ว
เขามาทุกพื้นที่นะเนี่ย
เอานั่นเลยมาจากทุกพื้นที่นะครับ
ใช่ยโสก็มาเนี่ย
ยโสก็มาพม่ามาไหมพม่า มาไหม
มันต้องส่งเสียงที่
อ๋อสักแป๊บหนึ่งนะ
เมียงกะลาบา
พม่ากำลังขายของอยู่ กำลังยกเสิร์ฟอาหารอยู่นะ
เมียงกะลาบา ไม่กินแล้วเยอะ
ยังมาไม่ถึง
ไม่
ยังไม่เมาที่เดียวนะตานะครับโอ้โห วันนี้นะครับไอ้ทุกท่านมีความสุขขึ้นแต่หัววันเลยเราวันนี้ครับพี่ออสบอกว่าน้องเบ้าช่วยขึ้นมาเร็วๆฮิตพี่น้องอยากเจอแล้วเราก็ขึ้นมาเร็วเลยพอเดียวกับน้องบิวด้วยเรามานุกมาหน้ากันต่อเดียวนะครับนะ วันนี้ก็ พากาแฟมากันน้องเบาเวพาคาคอบมากัน
ฮะ
ขาคอบ ขาคอบรู้จักไหมขาคอบ
อ๋อคนตกตอกเนี่ยแค่พอได้ครอบจริงแหละ
ไม่ใช่ใช่ว่าคาเคคอบไม่ใช่
ฮะ
ว่าคาเฟคาคอบ
อ๋อคาครอบ
ไปซื้ออุดหนุนนะพี่น้องครับลองชิมเลยนะครับ
แล้ววินเขียนว่าคาคอหวยร้อยดูเป็นพื้น
คาเข้าก็คือโกโก้สกัดเย็น
อ๋อ
มาส่งกับกาแฟห้ากินยากับสุดแรงในโลกครับ
กินแล้วเป็นพื้นมั้งครับ
อันกินแล้วบายใจครับนะครับกินแล้วไข่แข็งครับพี่น้องครับ
ฮะ
ว่ากินแล้วไข่ช่องไข่ช่องรู้จักไหม
เพราะว่าใครตรงปุ๊บงานกันอย่างควักเลยคนใจใจด้านล่างเดียว
เขาจะความรู้เรื่องหรือเปล่าคำว่าไข่ช่องรู้จักไหมครับ คนไหนรู้จักไข่ช่องยกมือหน่อยครับ
เดี๋ยวผมอธิบายให้
เห็นไหม ภาษาใต้วันละคำอันนี้ในกทมเสนอคำว่า ง่ะค่อยเรียกไข่ช่อง
คือ อาการของการจ้องนี่ง่ายนิดเดียวบาวี
ถ้าไข่จ้องอะพอได้แต่ว่าไข่ช่องนี่น่ากลัว มันชัดเลยอ่ะ ขอบคุณมากครับ